อัญญาน่าจะรวยกับช่องเกษตรไทยบ้านมาแล้วค่ะ มื้อนี้มาเพาะหมากลงถุงกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะหลังจากคลิปที่แล้วค่ะที่เฮาไปเพาะหมากลงขี้ดินกันค่ะ แล้วก็ผ่านไปหนึ่งเดือนเนาะหมากเพิ่นก็สิงอกขึ้นแนวนี้ค่ะเฮามาเบิ่งแล้วเฮามาสำรวจแล้วเพิ่นก็สิมีบางต้นที่เพิ่นงอกขึ้นแนวนี้มีรากแล้วก็มีหน่อเนาะอันไหนที่มีแต่รากซื่อๆบ่ทันมีหน่ออัญญาสิบ่ทันเอาลงถุงดำเด้อค่ะเด้ออ่ะอันนี้หนึ่งเดือนได้มาสองหน่อค่ะเพื่อนๆอันบัดนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่เนาะให้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าเด้อค่ะ วิธีการเพาะเนาะเดี๋ยวจังใดอัญญาสิแปะคลิปไว้ให้เบิ่งใต้คอมเมนต์นะคะอ่ะตอนนี้บักหมากเข้าค่ะ มีอยู่สองอันค่ะ ที่เพิ่นงอกขึ้นมาเนาะหนึ่งเดือนแล้วค่ะอ่ะได้สองอันวิธีการดึงก็บ่ยากค่ะ ดึงออกมาแนวนี้เลย นี่ เอามือดึงออกมาเลยค่ะอ่ะเอาสองอันเป็นตัวอย่างเนาะไปไปลงถุงเพาะกันจ้ะค่ะกะเอาดินเพาะเฮานี่ใส่ถุงค่ะ ตัวนี้อัญญาซื้อมาเด้อค่ะ ดินเพาะบ่ได้เฮ็ดเองเนาะเนื่องจากว่าบ่มีเวลาละค่ะ ตอนนี้ภารกิจหลายเนาะเพื่อนเนาะอ่ะเอาดินใส่แนวนี้ให้ห่างจากอ่าปากถุงหนึ่งข้อมือเฮานี่เด้อค่ะเด้อนี่ซ้ำนี่เนาะอ่ะบัดนี้เฮาก็จกไปจ้ะจก <laughs> แล้วก็เอาบักหมากเฮานี่ค่ะลงนี่จ้ะตรงๆเลยเด้อลงตรงๆเลยค่ะ แล้วก็เอาดินกบจังซี่นี่ค่ะกล่องบ่เห็นเนาะว่างั้นเนาะ <laughs> แล้วก็ทำการรดน้ำค่ะ นี่จ้ะแล้วก็เอาไว้ในหม้องมีแสงรำไรเด้อค่ะเด้อกะรดน้ำมื้อเว้นมื้อค่ะเพื่อนๆเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆพุ่นละจนอายุแปดเดือนถึงหนึ่งปีพุ่นค่ะเฮาจั่งสิสามารถเอาไปลงปลูกได้เนาะเห็นบ่ค่ะว่าการปลูกหมากเฮาต้องใจเย็นอีหลีเด้เพื่อนๆปลูกบ่ยากแต่ว่าเพิ่นต้องใช้เวลาเนาะบาดนี้หลายๆท่านก็อาจสิสงสัยคืออัญญาเคยสงสัยในใจตั้งแต่ที่แรกค่ะว่าแล้วเป็นหยังคือบ่เอาใส่ถุงดำตั้งแต่แรกเพิ่นว่า <laughs> เคยสงสัยคือกันค่ะบาดนี้ก็ได้คำตอบว่าคันเฮาใส่ถุงดำตั้งแต่ขั้นตอนการเพาะเทื่อแรกเลยค่ะสิดูแลยากไหมค่ะแล้วก็สิเปลืองน้ำเปลืองหยังนำไหมค่ะรดน้ำแต่ละเทื่อก็ใช้น้ำหลายใช้เวลาหลายค่ะคันเฮาเอาลงขี้ดินเฮาก็รดเทื่อเดียวแล้วเลยสิสิรดง่ายกว่ากันค่ะเพื่อนๆอ่าแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือเพาะในถังสีค่ะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเบิ่งในช่องอื่นๆได้เด้อค่ะอัญญาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะอ่ะเอาล่ะคลิปนี้ <laughs> ไปเลี้ยงต่อค่ะเพื่อนๆอย่าฟ้าวท้อเด้อหรือผู้ใดอั่นท้อใจแล้วก็ไปหาซื้อเอาต้นพันธุ์เพิ่นค่ะต้นพันธุ์บ่น่าสิเกินยี่สิบบาทเนาะตอนนี้เนาะอ่ะสุดท้ายคือเก่าบ่มีบ่ได้ค่ะอ่าคำคมเฮาค่ะคุณโจดาราฮอลลีวูดเพิ่นบอกว่า มีสิ่งเดียวที่เงินซื้อบ่ได้ นั่นก็คือความยากจน เพิ่นว่า ฟังอีกเทื่อเด้อค่ะ มีสิ่งเดียวที่เงินซื้อบ่ได้ นั่นก็คือความยากจน เพิ่นว่า ป๊าด คมบ่แม่นมีดโกนเนาะเพื่อนๆเนาะ อะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่มีความฝันกันทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม โอ้โอ้ลืมลืมลืม ผู้ใดเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ค่ะ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปอันการเพาะบักหมากลงขี้ดินเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แรกเนาะค่ะเนาะ อ้าว สำหรับ อี พี นี้คงต้องไปละค่ะ พ้อกัน อี พี หน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ